ขั้นตอนแรกในการตรวจเช็คปั๊มนะคะ ที่เสียบ่อยๆก็คือตัว capacitor ค่ะ แนะนำให้ถอด capacitor ปั๊มนะคะออกมาวัดก่อนค่ะว่ามันเสียหรือเปล่า ถ้าเสียคุณก็เปลี่ยนเลยนะคะ ก็คือเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะคะ แต่ถ้าไม่เสียก็คือ ก็ใส่เข้าไปที่เดิมนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ที่ตัวปั๊มค่ะ ในส่วนของเรานะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการตรวจสอบตรวจเช็คนะคะ เราจะแยกนะคะตัว C ออกจาก ตัว capacitor นะคะออกจากตัวปั๊มนะคะ ก็คือ เอาไว้ข้างนอกเพื่อสะดวกในการ service นะคะ หลังจากนั้นเราก็ต่อตัว capacitor นะคะเข้าไปนะคะ มัดไว้ให้แน่นนะคะ ดูขั้วไฟขั้วสายไฟต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและผู้ใช้งานค่ะ ในส่วนของบริเวณที่ติดตั้งปั๊มนะคะ ก็ดูนะคะทำเลพื้นที่ให้เหมาะสมนะคะของเรานะคะ ใส่ไว้นะคะ โดยมีท่อนะคะ ท่อซีเมนต์นะคะ ท่อปูนมาครอบไว้แล้วก็มีฝาปิดนะคะ เพื่อสะดวกในการตรวจสอบตรวจเช็คนะคะ และป้องกันนะคะ พวกน้ำนะคะ หรือสัตว์ต่างๆที่จะมากัดแทะปั๊มได้นะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะเลือกพื้นที่หรือทำเลแบบไหนนะคะ
เมื่อเปลี่ยน capacitor แล้วก็อย่าลืมตรวจสอบท่อทางแล้วก็หัวกะโหลกด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะมาตรวจสอบภายในตู้ค่ะ ในส่วนของสายไฟนะคะ ข้อต่อ ตัวย้ำต่างๆที่เป็นจุดต่อค่ะ ซึ่งตู้ของเราก็เจอตัวการของปัญหาแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ
ตรงนี้นะคะมีรอยไหม้นะคะ นี่สีดำๆก็คือรอยไหม้นะคะ เราก็จะทำการ เปลี่ยนนะคะ โดยการ เปลี่ยนสายไฟแล้วก็ย้ำหัวใหม่นะคะ ตรงนี้แหละค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ตัวปุ่มของ Overload นะคะ สีไฟติดขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ย้ำหัวใหม่นะคะ โดยใช้อุปกรณ์การย้ำนะคะ ให้แน่นหนานะคะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆนะคะ การย้ำหัว ข้อต่อต่างๆจะต้องแน่นนะคะ แล้วก็ตรวจสอบ หลายๆจุดนะคะ ที่มีการ ต่อในส่วนของระบบนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ เอาเบรกเกอร์ขึ้นนะคะ แล้วก็ทดสอบดูนะคะ นี่นะคะ ไฟนะคะ สีเขียว run แล้วนะคะ ตัว overload นะคะ ไม่ติดแล้วนะคะ ปุ่มสีแดงนะคะ ไม่ติดแล้ว แสดงว่าสาเหตุของ การเกิด overload ของตู้นี้ก็คือตัวจุดเมื่อกี้ละค่ะ ที่มันเป็นรอยไหม้นะคะ รอยดำๆในขณะที่เราสตาร์ทนะคะ สตาร์ทปั๊มนะคะ อย่าลืมนะคะ สังเกตเสียงของปั๊มด้วย ในขณะที่ปั๊มทำงานนะคะ เสียงของปั๊มผิดปกติหรือเปล่านะคะ ต้องมีการสังเกตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้นะคะ ของการดูดน้ำ แล้วก็มาดูในตัวหัวสปริงเกอร์นะคะ เมื่อปั๊มนะคะกำลังดูดน้ำสปริงเกอร์ทำงานไหมนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรวจสอบให้ครบถ้วน นะคะและขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะในขณะที่ปั๊มทำงานหรืออุปกรณ์ต่างๆทำงานนะคะจะเป็นเรื่องที่ดีมากถ้า เรานะคะตรวจสอบในส่วนของแอมป์ด้วยนะคะว่าขนาดเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราทำงานปั๊มน้ำหลอดไฟหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยในขณะที่ทำงานนะคะใช้กระแสไฟเท่าไหร่นะคะ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับไอตัว overload นะคะที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ลอง test นะคะทุกอย่างทุกปุ่มนะคะแล้วก็ตรวจจับแอมป์ดูนะคะว่าขึ้นเท่าไหร่ นะคะตรงนี้สำคัญอย่างที่บอกไปนะคะเพราะบางอย่าง nameplate เขียนไว้ก็จริงนะคะแต่การใช้งานจริงๆในขณะที่ใช้งานแอมป์จะไม่เท่ากันนะคะเราจะได้รู้ว่าในขณะที่เราเปิดนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราทั้งหมดเนี่ยกินกระแสไปเท่าไหร่นะคะตรงนี้สำคัญนะคะทุกคน ก็ทดสอบดูนะคะทุกปุ่มนะคะมีกี่โซน หลังจากนั้นนะคะเรามาดูกันชัดๆนะคะในส่วนของข้อต่อที่เกิดอาการไหม้นะคะตรงนี้น่าจะเกิดจากการใช้งานไปนานๆและอุปกรณ์หลวมค่ะแล้วพอหลวมแล้วเนี่ยมันจะเกิดความร้อนนะคะตรงจุดที่มันหลวมนะคะตรงนี้อันตรายนะคะซึ่งนะคะอุปกรณ์ของเราโชคดีอย่างหนึ่งคือเราใช้อุปกรณ์ได้มาตรฐานนะคะและเหมาะสมกับกระแสไฟที่ใช้ถึงแม้เกิดไฟนะคะเกิดความร้อนขึ้นไฟก็จะไม่ลุกลามไปติดกับอุปกรณ์ตัวอื่นนะคะตรงนี้
ซึ่งในส่วนของการหลวมของสายไฟเนี่ยมันเกิดได้หลายสาเหตุนะคะทุกคนสาเหตุแรกเลยเนี่ยเกิดจากการย้ำไม่ดีนะคะย้ำข้อต่อนะคะตัวข้อต่อสายไฟเนี่ยถ้าย้ำไม่ดีใส่ไม่ดีมันเกิดอาการหลวมแบบนี้เลยนะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือเกิดจากการใช้งานมานานๆค่ะทุกคนจากที่เราใช้งานเนี่ยนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้านะเมื่อโดนความร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นพลาสติกสายไฟเหล็กอะไรต่างๆเมื่อโดนความร้อนเขาจะขยายตัวค่ะขยายตัวหดตัวขยายตัวหดตัวแบบเนี้ยนะคะเป็นปี2ปี3ปีมันถึงแม้ว่าตอนแรกน่ะจะมีการย้ำแบบแน่นต่อแบบแน่นๆเลยเมื่อขยายหดหดขยายแบบนี้บ่อยๆตรงนี้จะหลวมเหมือนกันน็อตเหมือนกันค่ะน็อตเมื่อเกิดความร้อนนะคะ วัสดุไม่ว่าจะเป็นเหล็กนะคะสแตนเลสนะคะอลูมิเนียมหลายๆอย่าง ได้รับความร้อนเขาจะขยายตัวพอขยายตัว น็อตขยายตัวมันจะทำให้รูที่เขาขันสกรูลงไปขยายด้วยถูกไหมคะเมื่อรูขยายถ้ารูนั้นนะคะเป็นพลาสติกเป็นเหล็กเป็นไม้หรืออะไรก็ตามเมื่อตัวน็อตขยาย มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้รูขยายแต่เมื่อน็อตหดตัวแต่รูมันไม่หดตัวเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุของ การหลวมของระบบการหลวมของข้อต่อถึงเป็นที่มาของ ไฟเกิดความร้อนตรงนั้นนะคะเมื่อหลวมมากๆเกิดความร้อนมากๆก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดไฟไหม้ได้นะซึ่งจากที่เราให้ดูข้อต่อของเราดูสายไฟของเรา
เราใช้ข้อต่อใช้สายไฟที่ได้มาตรฐานนะคะเหมาะสมกับกระแสไฟนะคะดังนั้นเมื่อเกิดอาการหลวมเกิดความร้อนขึ้น ไฟจะไหม้เฉพาะจุดที่มันหลวมนะคะเมื่อไหม้แล้วนะคะมันก็จะดับเองได้นะคะไฟไหม้แล้วดับเองเนี่ย เกิดจากส่วนผสมจากสเปคของสายไฟตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะทุกคนเมื่อนะคะทุกคนนะคะซื้อนะคะไปใช้งานเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องรู้กำลังไฟฟ้าที่คุณใช้นะคะรู้แอมป์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณนั่นแหละนะคะเวลาใช้งานเนี่ย จะดีมากเลยถ้าเมื่อเรากำลังใช้งานแล้วเนี่ยมันมีตัวบอกว่าตอนที่คุณใช้น่ะกระแสมันกินไปเท่าไหร่นะคะนะคะและถ้ามีปุ่ม Overload ด้วยมีอุปกรณ์ตัว Overload ไว้ตัดไฟเมื่อไฟกระแสไฟสูงเขาก็จะตัดให้เนี่ยตรงนี้จะดีมากๆเนี่ยนะคะคือเป็นประโยชน์ของการใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้องตามมาตรฐานแล้วก็ถูกวิธีนะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยนะคะตอนที่คุณซื้อไปใหม่ๆคุณตรวจเช็คดูค่ะว่า รอยจ้ำนะคะข้อต่อต่างๆที่ช่างเขาทำมาให้เนี่ย มันแน่นหนาหรือเปล่านะคะเมื่อแน่นหนาแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเมื่อคุณทดสอบคุณใช้งานไปเรื่อยๆจำเป็นมากเลยนะคะที่คุณจะต้องมีการตรวจสอบบำรุงรักษาสายไฟบำรุงรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณด้วยเพื่อป้องกันการเกิดนะคะเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นอย่างเช่นตรงเนี้ยนะคะถ้าคุณใช้ สายไฟไม่ถูกสเปคไม่ตรงตามสเปคนะคะเกิดไฟไหม้ได้ด้วยนะซึ่งไฟไหม้ตรงเนี้ยถ้า ไฟไหม้แล้วมันไม่หยุดเนี่ยมันอาจจะไหม้ตู้ลัดวงจรได้เลยทีเดียวนะคะทุกคนสำคัญมากๆเลยนะคะในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์หลายๆอย่างคุณอนันต์มันก็โทษมหันต์ด้วยเหมือนกันฉะนั้นนะคะ ตอนที่เราสั่งซื้อนะคะให้ตรวจสอบดูนะคะว่าสินค้าของเรามีสเปคหรือเปล่าตู้นะคะต่อได้ตามมาตรฐานหรือเปล่าบางครั้งเนี่ยหลายคนนะคะคำนึงถึง ราคาเพียงอย่างเดียวนะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างนะคะราคากับคุณภาพคุณต้องไปด้วยกันนะถ้าราคา ถูกแล้ว คุณภาพมันดีก็ดีนะมันมีไหมมันอาจจะมีนะแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยราคาควรจะเหมาะสมกับคุณภาพนะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะซื้อของนะให้สังเกตสักนิดนึงสเปคของสายไฟนะคะสเปคของตู้นะคะคนต่อคนผลิตนะคะมีความรู้นะคะมีมาตรฐานหรือเปล่านี่สำคัญมากๆเลยนะคะทุกคนนะคะตรงนี้อยากจะฝากไว้ให้และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากนะคะเมื่อคุณใช้งานฝากกิจกรรมกิจการทุกอย่างไว้กับตัวตู้ควบคุมหรือระบบไฟฟ้าระบบตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณควรจะสังเกตด้วยนะคะสังเกตว่าในส่วนของการทำงานปกติเสียงของปั๊มน้ำทำงานเป็นยังไงหรือว่าตัว magnetic นะคะบางทีในส่วนของกรณีที่ magnetic ใช้งานนะคะเขาจะสั่นนะคะตอนขณะใช้งานปกติเนี่ยเขาสั่นแบบไหนเสียงเขาเป็นยังไง
และนะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากเลยเนี่ยควรจะมีในส่วนของไขควงวัดแอมป์นะคะวัดไฟหรือมิเตอร์ที่จะวัดแอมป์ด้วยนะคะคุณควรจะรู้ค่ะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณใช้เนี่ยนะคะตอนใช้งานเนี่ยแอมป์มันขนาดไหนนะคะแอมป์เท่าไหร่ หลายๆอย่างนะคะที่เคยเจอนะคะคืออุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์หลายๆตัวเนี่ยบางครั้ง nameplate กับการใช้งานจริงไม่ตรงกันเลยนะคะทุกคนฉะนั้นคุณต้องเลือกแล้วก็สังเกตให้ดีอุปกรณ์ใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายๆอย่างซื้อมาจากที่ไหนน่าเชื่อถือไหมนะ nameplate บอกว่าอาจจะใช้แอมป์แค่นี้แต่ใช้งานจริงอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะคะจริงเนี่ยเรามีปัญหาเรามีประสบการณ์นะคะเจอปัญหาแบบนี้นะคะหลายๆอย่างหลายๆเคสเลยจึงอยากจะฝากไว้ฝากเตือนกับทุกคนนะคะเผื่อข้อมูลตรงนี้จะมีประโยชน์นะคะ เวลาเกิดสิ่งผิดปกติตรวจสอบยังไงตรวจเช็คยังไงก่อนที่จะตรวจสอบเนี่ยตัดวงจรไฟฟ้าด้วยนะคะลงเบรกเกอร์ให้ทุกตัวนะเพื่อป้องกันอันตรายนะคะตรวจสอบตรวจเช็คเองเบื้องต้นสังเกตนะคะเราก็จะใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราได้อย่างคุ้มค่าอุปกรณ์ทุกชนิดนะคะมีคุณอนันต์แล้วก็มีโทษมหันต์ด้วยเหมือนกันอย่าไปใส่ใจในเรื่องของราคาหรือต่อรองเขามากนักหรือเห็นแก่ของถูกมากนักอันนี้ขอพูดตรงๆนะคะบางอย่างถูกแล้วดีก็มีไหมมีอาจจะมีนะหรือถูกแล้ว คุณภาพก็แปรผันกับในส่วนของราคานั่นแหละค่ะทุกคนนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะการสังเกตการ วิธีการตรวจสอบตรวจเช็คการใช้งานเบื้องต้นเมื่อมีข้อผิดปกติของอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือปั๊มหรือเกิด overload หรือฟิวส์ตัดนะคะฟิวส์ขาดหรือว่าตัวเบรกเกอร์ทริปลงเนี่ยคุณควรจะตรวจสอบเป็นด้วยนะคะยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะเราสัญญาว่าเราจะทำคลิปดีๆนะคะอุปกรณ์ดีๆให้กับทุกๆคนได้ใช้งานนะคะดีๆเพื่อประโยชน์ของ ทุกคนและก็การพัฒนาเกษตรกรของประเทศไทยของเราด้วยนะคะยังไงฝากด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามทุกช่องทางนะคะก็สำหรับวันนี้คงจะจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ